สวัสดีจ้า สวัสดีเอ่อสุภูสุคนนะจ๊ะเอ่อมื้อนี้มาเจอกันกับแมวนะจ๊ะตอนนี้แมวอยู่บ้านเนาะเอ่อกลับมาบ้านเนาะจ๊ะ มาบ้านมาหาแม่เนาะก็เลยพากันมาเก็บเห็ดเนาะจ๊ะ มาเก็บเห็ดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสิได้เห็ดบ่เนาะ ยิ่งเขาเจ้าว่าได้หลายหลายพอนะก็เลยอยากมาเบิ่งเนาะ อยากพาเอ่อสุภูสุคนมาเบิ่งเนาะจ้ะ ไปจ้ะไปเบิ่ง ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแน่เนาะ สิได้บ่ ไป พี่น้อง หนูมาเก็บเห็ด นี่นะจ๊ะแล้วเบิ้งมันเสียวให้เบิ้งเห็ด นี่นะจ๊ะ เห็ดเพิงได้จ้ะนี่อุ้ยเบิ้งเด้อแต่ว่ามันอันนี้แล้วเนาะนี่ ดอกมันส่งไอ้มีอันแมงเจาะแล้วเนาะ อุ้ยโอ้ยไม่ นี่นะนี่นะจ๊ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เห็นว่าจ้ะดอกหนึ่ง เนี่ย อ่าอันนี้งามงาม เอออันนี้หลายดอกเยอะ นี่เนาะดอกหนึ่ง นี่จ้ะโอ้ย เออเนี่ยมองด้วยหลามีบ่ มาเก็บเห็ดจ้ะมากับไอ้ลูกสาว ลูกสาวมากับพ่อใหญ่ กับตากับยาย นี่จ้ะอันนี้อันนี้จุ่มเดียวได้นี่เนี่ย จุ่มเดียว นี่ จ้ะพออีกแล้ว พอแล้วดอกหนึ่งดอกนี้ยังงามเลย นี่เนาะจ้ะ นี่ นี่เนาะ ว่ามีดอกเดียว โอ้ยเดี๋ยวอึ๊บ นี่นะจ๊ะ โอ้ยเห็นบ่ยางสวยเลยนี่เห็ดเผิงนะจ๊ะ นี่ดอกเดียวหนึ่ง ไป ยางต่อจ้ะ
แม่นบ่แม่
ไหนแถวนี้
เห็ดเผิ้งใหญ่เก็บอยู่
อ๋อเออเห็ดเผิงยังมันนะอ้าวนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เออเห็ดเผิงอัน อันนั้นต้นนี้ เดี๋ยวเมื่อยอันหนึ่งมั้ง
โอเคพี่พี่พี่
นี่เดี๋ยวใช่ละเออเนี่ยไปพะไยเบิ่งดูแม่นบ่เห็ดเผิงอีหยังบ่นี่ไปแล้วเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแล้วก่อน
อืมเอา นี่นะจ๊ะจักเห็ดหยังดอกเด้ออันนี้บ่แน่ใจ คนละแบบเอาไปพะไยเบิ่งก่อน นี่นะจ๊ะนี่ไม่ดอกหนึ่ง เนี่ยมึงเห็ดเผิงอีหยังหรอแม่ สีเหลืองๆไหม แม่นบ่เออ อันนี้พ่อ เห็ดแม่จ้ะเห็นบ่ดอกแดงๆนี่มันสิเก็บให้เบิ่ง นี่เนาะ เห็ดแดงนะจ๊ะนี่นี่เนี่ยเขาเอิ้นเห็ดแดงนะใช่ล่ะ นี่นี่ได้ดอกเดียว มีดอกเดียวหนึ่งจ้ะ ให้ลูกสาวเห็นเห็ดพะนะใช่ละ ใช่เลยอ๋อเห็ดแดง
นี่ดอกก็ดอกน้อยข้างใน
อ๋อนี่ อ๋อนี่นี่นี่สามดอกก็ไม่นี่โอ้นี่จ้าเห็ดแดงจ้ะ อันน้องมินเจ็บนั่นน่ะอันน้องมินเจ็บ
นี่เก็บอันนี้ได้
เออ อ่า
อึ๊บ อืม
ดอกหนึ่ง
อืม
นั่นดู เออเนี่ย
อืม
อ๋อคุณน่ะเสียงแม่แล้วเก็บไปข้างคุณ เสียงแม่โอ้ยน้ำน้ำ นี่เลยเบิ่งดีๆคนมาหาเห็ดหลายจ้ะอันนี้หนูมากับ พ่อกับแม่เนาะแล้วก็มากับลูกสาวสองคน มาเกือบหมดเฮียนจ้ะ เนี่ย <laughs> ว่าเมื่อกี้นี่ เห็ดแดงพะนะ เห็ดแดง โอ้ยพุ่นน่ะ
คุณอา
โอ้ยเบิ้งพี่น้องพี่น้องเบิ้งหนังเสเบิ้งเห็ด
พี่แม่แม่แม่พี่
ป๊าดเป็นจุ่มเลยไหมเห็ดแดงไหมจ้าพุ่นไหม
นี่คุณอายุคุณอา
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
คุณอามันเห็นไอ้คุณอา
นี่น่ะแต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะโอ้ยตาย
มันเห็นมันเอาได้ยังไง
แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะพี่ นี่พ่อเออนั่นแหละ
ยายคุณได้ได้คุณน้ำเด้อ
โอ้แต่ดอกเนี่ยมันส่องสีเปียแล้วบ่หรอกนะเอาแต่ส้นนี่แหละ เนี่ย
มันเป็นคนเห็นหมดเลยเด่นนี่
นี่เนาะจ้ะเดี๋ยวพ่อแล้วเก็บนี่ พุ่นน่ะ อยู่ของในพุ่นนะจ๊ะมันน่าเป็นเป็นอย่างนี้โหลดเห็นบ่ พุ่นน่ะ พ่อเนี่ย โอ้เป็นกลุ่มอยู่หน่อยเนาะยังเหมือนท่านมาดีโอ้นี่ดอกนึงมิ่น
ไหน
นี่เด้
เออ
อ่านี่ละดอกนึง พุ่นน่ะ พี่แม่จ๋าโอ้ยเห็ดแดงพุ่นน่ะโอ้เห็นบ่ เนี่ยมันส่งให้เบิ่งเห็ดแดง เนี่ยเห็ดแดงแล้วกัน เนี่ยแต่ว่ามันสีบ่บ่ค่อยงามปานใดมันต้องสีเทาเนาะ
โอ้ที่ดอก
พุ่นน่ะ เอาพ่อ เห็ดอีหยังอยู่นี่ตุปุอยู่นี่บ่แมันเห็ดเพิงติอีหยัง เห็นบ่นี่นี่
ไว้
อีหยังนี่ นี่เด้เห็ดอีหยังโอ้ยตายเบียร์มั้งน่ะ นี่นะจ๊ะตอนนี้ได้ นี่ได้ซ้ำนี่ อีหยังอยู่ตีนเดี๋ยวเอาทิ่มบ่นั่น
เฮ้ย
นี่นี่ใส่ตีนน่ะ
เออมันเขา
เอานี่
เฮ็ดหยังนั่นกัน
เอาหลายดอก โอ้ยอยู่พ่อจุ่มนี่มันหลาย หลายดอกเลยคุณนะพ่อแล้วก็เอาอยู่ในคุณเฮ็ดจังพ่อนั่น
ว่าว่าเฮ็ดแดงนั่นบ่
อยู่นี่ไอ้ที่ดอกนี่
เนี่ย
แม่นอยู่ดอกคือว่ามันเฮ็ดแดงแต่ว่ามันอัน
ตัวอันนั้นมันจ่อแม่
คนละสีซื่อเนาะ
ฮะ
กินกือกินติล่ะ
ว่าเฮ็ดแดง
แม่นแม่นแม่น
อืมเนี่ย
คนตัวใส่มันออกสี
นี่ เอาโอ้ยเป็นจูนะเอาพอนี่พอสองดอกนี่
เมื่อกี้ขี้แกขี้ขี้แกกือมันขี้แค่สามสี่ดอก
เด็ดออกแล้วค่ะ
แม่แม่แม่
ไปบัดนี้ยังต่อ
มีดอกนึงดอกนึง
เอาไหม บ่เห็น
โอ้ยสีหน่อยหลายๆผลละ
ตัวดอกมันดอกบ่ค่อยอัน
หลายๆห้อยผลละ ไม่ใช่ตามไปไง
ดอกบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ที่แต่ขี้กือ
ป่ายุคาเนาะจ้ะ มาหาปลา มาหาเห็ดอยู่ในป่ายุคา
มาที่แม่ ทำไมทำไม
พี่น้อง นี่จ้ะเจอเห็ดอีกแล้วเห็ดเผิงเห็ดเผิงขมเนาะแม่นี่สองดอกอืม
นี่ดอกนึง นั่นดอกนึง
นี่สองดอกแล้วจ้ะเอาแม่เก็บเลย
ไม่ครับอยากให้
เนี่ยเก็บคนละดอก
อ่า เรื่องนี้อีกแล้วได้ไหมคะ
เนี่ย
ทำไม
ไปไปหาบางเอกห้าเลย
แย่งไม่ย่าง
ห้อยอันคนเคลียร์เห็ดหลายหลายจ้ะไม่ต้องห้อยเขาเจ้าเคลียร์เห็ดไหมเขาเจ้าก็มาหาคือกัน
โอ้ยดอกนึงด้วย
นี่คุณแม่พ่อละอ๋อคุณน่ะ
โอ้ยดอกนึงแม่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  เก็บละ
โอ้เป็นละ
อ่ะ
นี่อันแม่แล้วก็พอดอกหนึ่ง
อืม
ของสิไปตะมันเนี่ยเนาะ
อืม
นี่นะจ๊ะนี่
อันนู้นพี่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 
นี่เนาะ
ดอกบางล่างดอก
อ่าคุณน่ะ
พี่ขอมาใส่ใหม่ได้ป่ะแม่
อ่าคุณละแม่
พี่ขอขอจัง
นี่
จับ
นี่โอ้ยคือเดี๋ยวเนาะปลานี่เนาะแม่
อืมซื้อดอกตัวปลานี่ห้าจะเปล่าเด้อบัง
อันนี้ออกมาจากปลาเนี่ยเนาะ
มีดไปใส่เห็นมีด
ปลาเก่าน้ำไม่พอตี
เอาไม้ปาดขาเนี่ย
เนี่ย พึ่งเขามาเนี่ยจะได้หลายดอกแล้ว
ไม่ได้ที่เป็นแบบ
พอยละจ้ะ
อืมเก็บเอา
คุณไหม
มีดไปเอามีดมา
สามดอกไม่ใจอยังน้ำกันเนี่ย
ไม่เอามีดบางมาในกระตาไม่ย่ายย่ายปาดขาพร้อม
นั่นน่ะเห็นบ่ สีมันอันนี้ สีเห็ดมันอันนี้เนาะเนี่ยเนี่ย นี่นะจ้ะ
ได้ได้
โอ้ยเอาแม่ ให้แม่แล้วตัดขาตัดขาไปพร้อมแล้วจ้ะ ไปหอดบานแล้วต้องมาเดี๋ยวไปตัดต้องไปล้างเลย โอ้ยดอกนี้มันส่งเถ่าแล้วเนาะ โอ้ยคนบ่เห็นมันโอ้ยสี่ดอกคนได้ละแม่คน มันมันซ้อนกันไหม มันเกิดอันเห็ดอันนี้คนว่ามันขึ้นเป็นอันเป็นกลุ่มแล้วจ้ะนี่ นี่ไหม เนี่ยเห็ดเผิงเห็ดเผิงขมเนาะแม่ เออเห็ดเผิงขม หลายอยู่จ้ะป้านี่ หลายอยู่หลายอยู่
เอาเลยเด็กป้านี่ละห้อง หายมาก
นี่สาวเห็ดค่ะนะที่ใส่ละใส่ใส่
หลอกแม่
ไหน
นี่
อ๋อนี่กำลังงามเลยเอาเก็บเก็บไปเลยเก็บไปเก็บไปให้ย่าย นั่น นี่นั่น ไปดอกนึงค่ะนะ โอ้มันส่งส่งสีใหญ่สีเทาแล้วนะแม่เนาะ คนบ่มาเห็นมันหรือใดดอก หลายได้จ้าป้านี่ ขึ้นไอแบบเป็นกลุ่มพร้อมไหม ขึ้นทีละอันสามดอกสี่ดอกก็มีนะ แต่ว่าปลาหินมาเมื่อกี้คนมันหาคนเขาหาหลายเนาะ นี่จ้ะพอละ ดอกนี้ก็ลังงามเลย นี่ แต่ว่าอันนี้ไม่ดอกเดียวนะจ๊ะนี่ นี่ นี่ นี่ไม่ดอกเดียวก็ลังงาม นี่ปีเมนดอกนึงอ้าวนี่นี่ดอกนึง นี่โอ้ยดอกก็ลังงามนี่ นี่จ้ะ นี่สองดอก ส่วนมากเป็นเห็ดเห็ดไอ เผิงขมเนาะจ้ะ สองดอก พี่เม่นเม่นอ๋อนี่ดอกนึงจ้าเนี่ยนี่นี่พอละ นี่จ้าอ๋อใช่ละเห็นบ่เนาะนี่เด้อ เนี่ยจ้า น้องมินเก็บ ไปย่ายตัดขาเลยไป ไป นี่ย่ายอัน ได้สามดอก
โอ้เห็ด
มีดอกหนึ่งแต่ว่ามันดอกหน่อยเอาอยู่ฮะเดี๋ยวนะ
โอ้
เสียดายเนาะ เนี่ยจ้ะ ได้หลักดอกหนึ่งแต่ว่าดอกว่าไง เสียงค้นหาเห็ดตัวไหน เนี่ย จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยจ้ะเห็นปะ เออเก็บเอาไว้ล่ะ เก็บเอาเก็บเอา สาวว่าเห็นเหมือนกันพะนะ เอาเอา นี่ดูนะคนเบิ่งกันนี่ล่ะนี่เออนี่ ไปไปย่ายเด้อ นี่บ่
เรา
ไปไปย่ายกัน เนี่ยปล่อยละอุ้ยพี่น่ะอุ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งหนูเสือให้เบิ่งหนูอ่อนซ่อนเห็ดผักเบิ่งดู ป๊าดเบิ่งดูจ้าพุ่นน่ะกลุ่มเดียวได้นี่
อันนี้ว่าแม่นะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาน้องมินเก็บน้องมินเก็บทั้งนั้น
มันเก็บอันนี้
ป๊าดแล้วเบิ่งหนูละอ่อนซ่อนเป็นกลุ่มไหมจ้า
นี่
เออแม่นหมดแล้วนะเก็บเอา
มันเก็บกันนะ
เออ เก็บเอาเก็บเอานั่นดอกนึงอยู่ใต้ตีนน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
เก็บ
นั่นน่ะเก็บเอา ป๊าดจุนี่ไหมค่ะ คักคักจุนี่ไหมเบิ่งดูพุ่นน่ะ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะพุ่นน่ะ
นี่
เออเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาได้ปะ
พุ่นน่ะหาเก็บเอาเก็บเอา โอ้ยผู้หนึ่งดึงขาผู้หนึ่งดึงหางเอาไปย่ายไป เอาไปอันแม่เราเป็นคนตัดขาให้เนาะ เนี่ยแล้วพี่น้องในดอกนึง เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ อันเห็นมันอันนี้กันนั่นมาจากเพราะว่าหนูใส่กล่อง หันกล่องเลี้ยวหน่อยหนึ่ง โอ้ยนี่เดี๋ยวละ นะจ้าดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง แต่ดอกไปใหญ่เนาะโอ้เดี๋ยวบังมันไม่เห็นนี่ นี่นะจ้า ดอกไง เออดอกไปใหญ่บันได เนี่ย เห็ดเผิงขม จ้ะเดี๋ยวให้ไปใหญ่ เอ้ยปล่อยแล้วจ้าเนี่ย
มันจะใช้หลานเป็นสีเดียวกันกับใบใหม่เด้
ปล่อยแล้วเนี่ย เนี่ยเอาเอาเอาไหม นี่นี่ดอกหนึ่งจากข้างในเนี่ย เนี่ย นี่ กำลังงามจ้ะดอกกำลังงาม เอาแม่ให้แม่เราตัดขาให้ แม่เราตัดขาเห็ดให้ เขาเก็บอย่างเดียว สองดอกนึงจ้ะพอสองดอกนึงอันนี้ โอ้นี่แม่นี่ดอกนึงอ๋อนี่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 ดอกนึงนี่ นั่นน่ะเนี่ยนี่นี่ เนี่ยเนี่ยเออ เออ
นี่ดอกนึง
นี่นะ
ดอกนึง
นี่สองดอก
ปิ้นหญ้าขึ้นแมวอยู่น้ำหัวหญ้าได้ไหม
ส่วนมากจะเป็นไอ้เห็ดเผิงขมนะจ๊ะเนี่ย เนี่ย ไป ย่างก็ให้
โอ้นี่ดอกนึงนะโอ้งามไห้นะมินนะ
นี่นะอ่าเนี่ยนะ เออเอา
เอามาละเอามา
เอาให้ยายให้ยาย
เอาไงมา
เห็นได้ปลา
ไป
ไม่ปลาได้อีกว่าที่ไป
สาวบอกว่าพอเห็ดสองดอกนะ เก่งถามว่าโอ้ยบังดูเลยไหน อ๋องามงามเอาเก็บเก็บเอาแล้วนั่นนั่น สองดอก เออเอ้ยไป ให้ยายตัดขาเด้อ
ได้เป็น
อืมค่อยออกไป
นี่
นั่นนะ โอ้คนได้สามดอกเลย อัน ให้อยู่บ้านบ่อยู่จ้ะ อยากมาเก็บเห็ดพนะลูกสาวก็ได้มัน มันอยากมาน้ำเมีย อืม นี่จ้ะ พอละ ดอกหนึ่ง ดอกเดียวหนึ่ง มินหาโมมันดู ให้ดอกเดียวจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด นี่นี่มิ่นนี่เด้โอ้นี่ดอกหนึงนี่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 ดอกหนึง นี่นี่ดอกหนึง
นี่ละเฮาเขามาที่แรกเฮาบ่หาคักนี่
อืมขาหลุดซ้ำเอ้ยมันส่งเสียนั่นแหละเนาะขาหักซ้ำ
ขาหัก
อืม
ขาขา
ถือกับนอน ดอกนึง เห็นดอกเดียวนะจ๊ะนี่
เออ
นี่
อยู่ในในนั่นมีหมิ่นพุ่น
เออนี่ นี่ดอกนึงนะ
อืมเปิดดูนี่ว่าล่ะ
หาบนมีหมูบ่ติ
นี่เขามาที่แรกก็แม่
คนหลาย แม่จะปลา อันนี้เป็น ป่ายุคาเนาะจ้ะนะ เห็นเนาะ อันนี้กะทิ ที่แมวเขามาก็มีเป็นป่ายุคาเนาะจ้ะนี่ เนี่ยเห็ดเหิงขมเนาะจ้ะมันสิขึ้นน้ำป่ายุคาเนาะ พ่อได้เก็บอยู่จ้ะป่านี่ ไป ย่างไป เบิ่งเขาจะไปเบิ่งอีกป่าหนึ่ง ไปทางไหนดอกพญายสิพาไป ไปย่างเออไปย่าง ปุ่น พอแล้วย่างไปก่อนล่ะกับเนี่ย มามา เบิ่งมองไปไป ย่างพุ่นน่ะ ลูกสาว อันแล้วหนูเสียเบิ้ง อันนี้ ทางออกมาจากอันเก็บเห็ดเนาะจ้ะป่าเก่านี่สิไปเฮาสิไปเบิ่งป่าใหม่เนาะอันนี้บรรยากาศข้างทางเนาะจ้ะนี่ มันเป็นแม่น้ำ เนี่ยเบิ่งทางนี่จ้ะ ทางแบบอันนี้เลย เขามาไอ้รถเขามาบ่ได้เนาะ ก็พากันเอารถจอดไว้ข้างนอกนะจ๊ะแล้วพากันย่างเขามา เนี่ย ไป เฮาสิไปเบิ่งหม่องใหม่ มินก็ไปย่างไปพุ่นก้อนพุ่นแม่ ไปพ่นเงืองพุ่นก้อนพุ่นน่ะ
จริงไหมแม่
จะกลับแล้วนะจ๊ะ ว่าจะไป
ยายมานั่งนี่ขอโทษ ขอตกก่อนก่อน
เออเอาพุ่มไว้สั่นจับไว้
เอาไปยังเนี่ยก็ผมยัง
อัน พี่น้อง หนูจะให้เบิ่งนะจ๊ะอันนี้เห็ดเนาะที่เก็บมาได้เนาะจ๊ะเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดขมเนาะอันนี้เป็นเห็ดแดงนะจ๊ะมีเห็ดแดง เนาะแล้วก็มีเห็ดเผิง เห็ดเผิงเห็ดเผิงข้ามมาสั่น อันนี้หนูล้างเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยล้างหมดเรียบร้อยแล้วปัจที่เนี่ยหนูจะเอาไอ้เห็ดขมตัวนี้นะจ๊ะที่ล้างเสร็จแล้ว ไปต้มเนาะไปต้มเอาน้ำเอ่อ ขมๆมันออกก่อนนะจ๊ะจักสองน้ำเนาะแล้วเราจังสิเอามาแกง นะจ๊ะ นี่แหละเก็บได้ซ้ำนี่ เก็บได้ซ้ำนี่นะจ๊ะเพราะว่าไปไปกันประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะไปเก็บกันชั่วโมงหนึ่ง ไปกับพ่อกับแม่แล้วก็ลูกสาวนะจ๊ะ เนี่ย เนาะเดี๋ยวหนูจะเอาไปต้มก็จ้ะต้มเอาน้ำขมออกก็น่าจังจะเอามาแจงจังจะเอามาแกงนะจ๊ะ ไป